อัสสลามุอะลัยกุมนะครับมุสลิมนะครับน้ำยางต้องออกซะกาตไหมครับทั้งทั้งที่ในสมัยนบีไม่มีการกรีดยาง
สมัยนบีหลายอย่างไม่มีนะครับแต่ศาสนาไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดที่มีสมัยท่านนบีเพราะอัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานคุซมินอัมวาลิฮิมซะดะกะตันตุตอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมบิฮาให้เอาจากทรัพย์สินของเขาซึ่งซะกาต
ครับ
ทรัพย์สินของอัมวาลิฮิมเนี่ยก็ทรัพย์สินทุกๆประเภทนะครับสมัยท่านนบีนี่มีผึ้ง น้ำผึ้งเขาก็เก็บซะกาตจากน้ำผึ้งสมัยซอฮาบะห์นะครับ สมัยนี้ก็จะมีหลายอย่างที่ไม่มีสมัยท่านนบีแต่ถือว่าเป็นทรัพย์สินคนที่มีสวนยาง เขาจะมีรายได้สูงสูงกว่าคนที่มีมีมีนาทำข้าว
ครับ
นะครับข้าวนี่ต้องออกซะกาตชัดเจน
อืม
และสวนยางจะไม่ออกซะกาตได้ไงออกครับ และจะออกในแนวซะกาตธุรกิจนั่นก็คือรายได้ ของสวนยางของท่าน
ครับ
นะครับเพราะสวนยางนี่มันไม่ได้เป็นเป็นพืชผลที่มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถบริโภคได้กินได้อย่างข้าวอย่างอะไรเนี่ยไม่ใช่
ครับครับ
ไอ้ไอ้ยางเนี่ยไอ้น้ำยาง
เอาไว้ใช้
น้ำยางเนี่ยไว้ไว้ทำไปช่วยในเรื่องอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะออกซะกาตเสมือนเป็นซะกาตธุรกิจ
ครับ
รายได้ที่ท่านได้มาเนี่ยทั้งปีนะครับ
ครับ
พอหักค่าใช้จ่ายแล้วถ้าส่วนเหลือเนี่ยมันถึงพิกัด ถึงนิสอบของทรัพย์สินของเงิน
ครับ
นั่นก็คือห้าแปดสิบห้ากรัม
ครับ
ก็ประมาณหกบาท
ครับ
นะครับหกบาททองคำนะ
ครับ
ถ้าถึงมูลค่าแบบนั้นนะก็ออกซะกาตได้เลย
ครับ
ครับ
So never straight back, keeping it deep within my soul. Just wait for me to come home.